ข่าวด่วนครับทุกคน สุดน่ารักครับพ่อโจซ้อนุชครับ เผยรูปครอบครัวติดเอาไว้ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดวันนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักครับ ที่น้องลำแพนเนี่ยโอ้โหจำได้ทุกคนเลยนะครับว่ารูปครอบครัวเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับ น้องลำแพนเนี่ยก็ชี้ไปที่รูปพี่อุ๋งอิงนะครับแล้วเรียกว่าอิงอิงนะครับซึ่งน้องเนี่ยเรียกพี่อุ๋งอิงว่าอิงอิงอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคน เป็นรูปที่น่ารักมากนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ มีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ลูกสาวคนโตของพ่อโจซ้อนุชครับ อยู่ในรูปด้วยครับ แล้วก็รูปนี้นะครับทุกคนพ่อโจซ้อนุชเนี่ยน่าจะติดเอาไว้ที่บ้านนะครับ อยู่ที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และคลิปวิดีโอนี้เห็นแต่ความน่ารักของน้องลำเพลินลำแพนเลยอ่ะทุกคน น้องคือจำได้หมดนะ คนไหนป๊าป๊า คนไหนคุณแม่ คนไหนพี่อุ๋งอิงนะครับ แล้วก็คนไหนพี่ลำเพลินนะครับ น่ารักสุดๆครับทุกคน และรูปนี้น่าจะเป็นแฟนคลับนะทำให้นะครับทุกคน สุดยอดมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆนะครับ ซึ่งบอสโจเนี่ยก็เขียนเอาไว้ครับ บอกว่าในรูปมีใครบ้างเอ่ย ลำแพนลำเพลินบอกทีนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ เป็นรูปครอบครัวนะครับที่ดูแล้วอบอุ่นสุดๆนะครับส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้างครับ ชาวเน็ตก็บอกว่าดีใจนะครับที่ ทำกรอบรูปนี้ขึ้นมานะครับ บางคนก็บอกว่าดีใจที่ชอบกรอบรูปที่ทำให้ค่ะ นะครับ โอ้โห อันนี้คือแฟนคลับแน่นอนครับ แฟนคลับเนี่ยทำไปให้นะครับ เป็นรูปครอบครัวเนาะที่ ซ้อนุชเนี่ยนะครับติดเอาไว้ที่บ้านนะครับ บางคนก็บอกว่าดูแล้วอบอุ่นมากค่ะ เป็นครอบครัวอบอุ่นมากๆค่ะ น่ารักมากๆ พี่อิงอิงนะครับ พี่ลำเพลินลำแพนน่ารักมากค่ะนะครับโหหลายคนชื่นชมความน่ารักของน้องลำแพนนะ และเราก็ต้องบอกนะครับว่า พ่อโจอุ๋งอิงเนี่ยนะครับทุกคนเขาเป็นพ่อลูกคู่บุญกันจริงๆนะครับ ทุกคนเป็นพ่อลูกคู่บุญบารมีนะครับพ่อโจเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจแบบมีเมตตาสูงมากๆครับทุกคนเขาสมควรจะได้เพชรเม็ดงามเพชรเม็ดนี้เนี่ยมาให้เขานั่นก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อโจเนี่ยก็รับน้องเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญกันจริงๆ เป็นพ่อลูกคู่บุญบารมีนะครับ สมควรจะได้นะครับทุกคนพ่อโจเนี่ยเขาทำบุญมาเขาทำความดีมาโดยตลอดนะครับ ช่วยเหลือคนนะครับ ช่วยเหลือ เขาเรียกว่าอะไรช่วยเหลือทั้งคน ช่วยเหลือทั้ง คนที่ตกทุกข์ได้ยากครับทุกคนอย่างคุณแม่ที่โดนไฟไหม้เนี่ยบอสโจก็ไปช่วยนะครับ ตอนนั้นนะซึ่งเป็นคนใจบุญมาโดยตลอดช่วยหมด ไม่ว่าจะเป็นคนพิการนะครับที่มาอยู่กับแมวล่า ถ้าทุกคนยังจำได้นะครับ ตอนนั้นโอ้โหมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น คุณพี่ต๋อมน้องต๋อมนะครับ แล้วก็มีอาจารย์แม็กกี้บอสโจช่วยเหลือหมดนี่คือผลที่เขาได้ เขาช่วยเหลือคนทุกคนพูดแล้วขนลุกอะนะครับพูดแล้วขนลุกจริงๆ แล้วก็เขาก็เลยได้เพชรเม็ดงามอย่างน้องอุ๋งอิงมาอยู่ในวงครับทุกคนแล้วก็ดังเปรี้ยง นะครับดังเปรี้ยงแล้วก็นำพาวงเนี่ยมาสู่ทุกวันนี้นะครับทุกคนเนี่ยอุ้มอิ่มเชื่อเลยในเรื่องของการทำบุญกับคนนะครับบอสโจเขาเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนจริงๆครับทุกคนชอบให้โอกาสคน นะครับก็สมควรแล้วที่บอสโจจะได้เพชรเม็ดงามอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาประดับวง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนำพาวงไปเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับจากที่เขาเจริญอยู่แล้วจากที่เขาทำวงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็บริหารงานมาดีโดยตลอดนะครับจนทำให้มีอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วก็ทำให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก้าวเข้ามาสู่หมอลำอันดับหนึ่ง นะครับคือเหมือนแบบจรวดเลยอะทุกคนคืออย่างที่บอกว่ากรรมดีทุกวันนี้ติดจรวดนะครับบอสโจเขาทำความดีแล้วกรรมเนี่ยติดจรวดทำให้แบบ กรรมดีตรงนี้ส่งผลเร็วมากๆเร็วมากๆครับทุกคน นะครับเร็วมากๆจริงๆอันนี้อุ้มอิ่มนะครับเชื่อ นะครับเชื่อในเรื่องของการทำก่อทำบุญดีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นรูปครอบครัวที่น่ารักมากๆแล้วก็แฟนคลับเนี่ย นะครับชอบมากๆกับคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับทุกคน นะครับเห็นไหมฮะคลิปวิดีโอไหน
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยครับ
พ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาก็จะชวนทุกคนทำบุญตลอดนะครับ ถือว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญกันจริงๆอ่ะนะครับทุกคนเนาะ นะอย่างพ่อโจเคยพูดเอาไว้ครับว่าเหมือนตัวเองเนี่ยฝากอุ๋งอิ๋งเอาไว้ในท้องแม่หน่อย นะครับเหมือนตัวเองแบบฝากอุ๋งอิ๋งเอาไว้ในท้องแม่หน่อยพ่อโจเคยพูดหลายครั้งครับทุกคนแล้วก็ได้น้องมาจริงๆนะครับเป็นพ่อลูกคู่บุญบารมีกันจริงๆนะครับ นะ นี่แหละเชื่อในเรื่องของการทำความดีนะครับแล้วก็รูปครอบครัวนี้หลายคนเนี่ยเข้าไปชื่นชมเนาะหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ ชอบนะครับบอกว่าอบอุ่นมากๆมีรูปพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับซึ่งอุ๋งอิ๋งก็เหมือนลูกพ่อโจซ้อนุชคนหนึ่งเลยนะครับทุกคนเนาะซึ่งเขารักเหมือนลูกแท้ๆเลยนะครับพ่อโจซ้อนุชเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้โพสต์บอกรักทุกวันนะทุกคนแต่ว่า อุ้มอิมรู้ดีว่าพ่อโจรักอุ๋งอิ๋งมากนะครับรู้ดีมากๆเลยแหละนะครับทุกคนจากการที่อุ้มอิมรู้จักบอสโจตั้งแต่แรก จนถึงปัจจุบัน รู้เลยว่านะครับบอสโจเนี่ยเขารักน้องมากแค่ไหนครับทุกคน ไม่ต้องพูดแค่เรื่องแบบ ต้องบอกรักทุกวันแต่เขาบอกด้วยผลงานน่ะเขาป้อนงานให้อุ๋งอิ๋งดันอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคน เพลงไม่พอมาสู่ภาพยนตร์อีกนะครับทุกคนมาสู่ภาพยนตร์อีกแล้วเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเนี่ย 50-40% เลยอ่ะทุกคนคิดดูสิไม่ใช่น้อยๆนะการทำภาพยนตร์เรื่องนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า10หลัก10ล้านนะครับทุกคนในเรื่องของการวางตลาดในเรื่องของ production อะไรต่างๆครับทุกคนคือค่าใช้จ่ายเยอะเยอะมากครับทุกคนก็นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านบอสโจด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับเนาะทุกๆการทำงานแล้วก็วันนี้นะครับก็ ชื่นชมนะครับสำหรับแฟนคลับที่ทำรูปครอบครัวนี้ให้ก็กลายเป็นไวรัลกันไปแฟนคลับก็ชื่นชมแล้วก็ชอบในรูปนี้มากๆนะครับแล้ววันนี้อุ้มอิ้มนะครับก็ต้องขอขอบคุณบอสโจด้วยเนาะบอสโจน่ารักมาก วันนี้บอสโจนะครับมาแชร์ไลฟ์สดนะครับ ตอนที่อุ้มอิ้มเนี่ยจัดรายการนะครับม่วนซื่นขึ้น103นะครับอุ้มอิ้มก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากมายนะครับนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ นะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณพ่อโจที่มาแชร์ให้เห็นไหมครับเขาเป็นคนให้โอกาสคนเสมอ วันนี้คนดูอิ่ม100 กว่าคนบอสโจมาแชร์ให้คนดูแบบเท่าหนึ่งเลยนะครับขอบคุณมากมายขอบคุณ พ่อโจมากๆเขาเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนแล้วก็เขาสมควรจะได้ดีแล้วก็สมควรจะร่ำรวยเป็นหมื่นล้าน แสนล้านนั่นแหละครับทุกคนแล้วอุ๋งอิ๋งเคยพูดว่าพ่อโจเนี่ย จะพาพ่อโจจับเงินหมื่นเงินล้านและตอนนี้นะครับน้องก็นะครับ มีแววแล้วว่าน้องจะทำให้พ่อโจเนี่ยได้จริงๆนะครับก็ถือว่าปังสุดๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยกันละกันใครชอบคลิปวิดีโออุ๋งอิ๋งพ่อโจบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้แสดงความคิดเห็นมาได้วันนี้อุ้มอิ้มลงข่าวน้อยเนาะเพราะว่า วันนี้นะครับ อุ้มอิ้มเนี่ยไปจัดรายการนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจเนาะ ในไลฟ์สดนะครับวันนี้ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ